สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อาณาจักรตะโกต้องบอกว่าตอนนี้เป็นไม้ประจำชาติแล้วนะครับตอนนี้กระแสตะโกนี้มาแรงมากนะครับที่โคราชเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแหล่งกำเนิดตะโก ของเมืองไทยอีกที่หนึ่งนะครับที่เยอะมากนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนของเฮียล้งนะครับสวนบอนไซพรเจริญสีคิ้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับอาจารย์ลักษณ์นะครับนี่ครับมือสร้างบอนไซมือฉมังอีกท่านหนึ่งเฮียล้งครับ
ครับ
ที่เห็นนี่คืออะไรครับเดี๋ยวผมเข้ามาขนลุกเลย
รักนะ
<laughs> นี่เป็นตะโก ไม่เคยออกสื่อที่ไหนใช่ไหมครับนี่
ไม่เคยเนาะ รักเคยไหมไม่เคยเนาะ ไม่เคยหรอก
อาจารย์ไม่เค
ไม่มีแต่ถ่ายลงไปเล่นๆไปงั้นเลย
ยเอาไปโชว์งานที่ไหนโอ้โหอันนี้มันถึง100 ปีไหมครับเฮีย ถ้าเป็นอายุจากตอจาก
โอ้ผม ว่าน่าจะเกิน
เกินใช่ไหม
ใช่
โอ้โหใหญ่มาก เหมือนเอเลี่ยนนะ <laughs> เหมือนมนุษย์ต่างดาวจากนอกโลกนะไม้นี่ โอ้นี่ไม่คิดว่าที่เมืองไทยจะมีขนาดนี้ โอ้แล้วอันนี้เป็นไม้เก่าเก็บของเฮียเหรอครับหรือว่า
ไม้นี่ก็ซื้อมา
มีคน
ใช่มีคน
จีบไหม มีคนมาจีบเรื่อยไหมพวกนี้
มี
มีเรื่อยนะ
ซึ่งไม่รู้เราจะขายไปยังไง บอกไม่ถูก
อ๋อ เรายังไม่ประเมินราคา
ไม่เรา รักมันไงเรา
ก็น่าจะรักจริงๆครับไม้เยอะมากอันนี้แค่บางส่วนของเฮีย อันนี้แค่ไม้บางส่วนนะครับนี่บางส่วน เดี๋ยวขออนุญาตเฮียเดินให้เฮียพาชมหน่อยนะครับ
ได้ เลยครับได้เลยครับได้เลย
มันใหญ่นะครับดูโอ้โห
ใช่
สุดนี่เลยใหญ่มากแล้วต้นจริงคือเก่าแก่มากครับ
ใช่
ดูความเก่าแก่ของเขาแล้วก็เก่ายันกิ่งย่อยนะครับ
อืม อืม
โอ้สุดๆโอ้โหไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีขนาดนี้นะ สวยมากนี่แค่ต้นแรกนะครับ
อืม อืม
โอ้โหแล้วมาดูต้นนี้ต้นนี้ ที่เปลี่ยนดินเมื่อวานเหรอครับเนี่ยหรือว่าต้นไหนครับอาจารย์ลักษณ์
ตอนนั้นแหละ2 วัน 3 วันก่อนนะ
อ๋อ หน้านี้ก็เปลี่ยนดินได้เลยเหรอครับ
จ้ะ
ได้เลยเนาะ ยอดต้นนี้ก็ ใหญ่นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่ <laughs> แล้วมีแต่ต้นเป็นพระเอกนางเอกได้หมดเลยนะครับเนี่ย
อ่า
โอ้โหนี่ ต้องเอาไปโชว์คนว่าไหมครับเฮียให้รู้ว่าประเทศไทยก็มีดีเหมือนกันนะนี่
พอโชว์ได้อ่ะ
โอ้โชว์ได้ครับเนี่ย
<laughs>
นี่มาดูต้นนี้ถามว่าโชว์ได้ไหมมาดูต้นนี้
อ่า รักว่า
โอ้โห
อืม
นี่มัน พญามังกร
อ่า
โอ้โหเฮีย ต้นนี้ สุดๆเลยนะ
สุดนะ
สุดมากเลยครับ
สุดเนาะ
อ๋อมันใหญ่มากนะแล้วก็เก่าแก่แล้ว ทรงนี้มันเป็น
ใช่
ไม้ขุดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ไม้ในดิน
ไม้ใต้ดิน
ใช่
ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ประเมินค่า
โอ้ยไม่รู้จะบอกไงมีแต่คนถาม
ไม่ ดูกิ่งเขานะ
ใช่
พวกนี้คือแก่นที่มัน หลุดไปแล้วแต่ว่าแข็งแล้วเนาะ
ใช่ ซากใช่ไม่มีผุแล้วนะ
ไม่มีผุ
ครับ ธรรมชาติเหมือนกันนะล้วน
สวยมาก อันนี้สร้างกี่ปีแล้วครับอาจารย์ลักษณ์ต้นนี้
ก็20 ปี
โอ้ต้นนี้จะ30แล้ว
แต่จะอยู่ก็ประมาณ30
แต่อยู่ในบ้านนี้ก็30 ปีแล้วเนี่ย
ที่ตั้งอยู่ในบ้านนี้ 30
ใช่ ตั้งแต่มันยังไม่มีโครงสร้าง อย่างเงี้ยมันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆมาเนี่ย
อ๋อเป็นตอเปล่าๆมาแล้วก็มาทำ
ใช่ มีมันก็มีมาส่วน
สุดยอด
น้อยอ่ะ ก็นี่มัน
โอ้
ค่อยๆ โอ้
ดีใจนะที่ประเทศไทยมีตะโก
เนาะ
อลังการขนาดนี้แล้วก็ ถ้า ไม่เห็นอาจารย์ลักษณ์โพสนี่ผมไม่ได้มีบุญตาได้ดูเลยนะ
<laughs>
<laughs> ไม่มีวาสนาได้ดูตะโกสวยขนาดนี้นะ
ว่าไป
นี่ครับก็โซนนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะเฮียก็ เป็นไม้เก่าแก่ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ โอ้โหยิ่งแต่ละต้น มันเก่ามากเลยนะ
<laughs>
นี่ต้นนี้ถ้าเทียบกับตัวผมก็ไม่ใช่ต้นเล็กนะครับต้นนี้
ครับ
ใหญ่มากแล้วโคนก็เก่า โอ้ เฮียถ้า คลิปนี้ปล่อยไปนี่ถ้าคนสนใจเข้ามาดูนี้เข้ามาดูได้ไหมครับหรือว่ามัน
ได้ก็มีให้เรารู้เนาะนักเนาะเออนี่จะมานะ ใช่ไหมล่ะถ้า
อ๋อ ถ้าใครจะมาก็ติดต่อเฮียล่วงหน้านะครับหรือติดต่อผ่านอาจารย์ลักษณ์ก็ได้นะครับ มาชมไม้ประจำชาติสวยๆนี่ โอ้สวย เก่าจริงๆนะแต่ละต้น โอ้สุดๆนี่ครับ มาดูต้นต่อไปนะครับต้นนี้ต้องบอกว่า ถ้าให้ผมพูดก็คือหนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียวในเมืองไทย เพราะผมไม่เคยเห็นที่ไหน หรือใครมีก็ ชี้เป้ามาหน่อยครับต้นนี้คือต้นอะไรนะครับเฮีย
ต้นว่า
ต้นว่า มันมีว่านี้มันมีหลายชนิดใช่ไหมอาจารย์
ใช่
มันก็มีพันใบเล็กว่าอะไร
อ๋อเดี๋ยวว่าที่เรากินลูกอ่ะ
ก็ใช่
อันนี้แหละ
มันก็อย่างเดียวกันนะ
อ๋ อมาดูครับ
แต่เลี้ยงไปนานๆใบมันเล็กเอง
อืม
นี่คือต้นว่าดูซากเขา อันนี้มีติดลูกให้เห็นไหมครับ มีเหมือนกัน
ไม่
อ๋อ นี่ครับคือว่าโอ้เพิ่งรู้นะครับว่า มันสร้างได้ขนาดนี้ อ๋อไม่มีใครทำนี่เอาเป็นแนวทางได้นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเก่าพอๆกับตะโกนะครับเฮีย โอ้ต้นใหญ่มาก อ๋อต้นว่าก็ทำบอนไซได้เหมือนกัน แล้วติดลูกด้วย ต้นนี้ก็น่าจะประเมินมูลค่าไม่ได้เหมือนกันนะต้นนี้
นี่เลย
โอ้สุดๆไม้เก่าเก็บของเฮียเดี๋ยวเรามาชมข้างในนะครับ ข้างในนี้ต้องบอกว่าอลังการมากนะแต่ละต้นโอ้โห ต้นนี้ก็ มายังไงครับอาจารย์ลักษณ์
ไม้นี้ก็มันไม้ชุดแรกที่เริ่มเลี้ยงอ่ะ
ที่เฮียเริ่ม
นี่เอามาจาก ตอนนั้นก็มาจากราชบุรีนี่แหละ
อันนี้อ๋อตอนนี้มาจากลาดลี
ใช่ก็ขุดจากสีคิ้วนี่แหละก็ไปอยู่ตรงนู้น
กลับไปกลับมา
ใช่แล้วก็ไปซื้อกลับมา
อ๋อ
ตั้งแต่ทำบ้านนี้แหละพอมีบ้านหลังนี้ก็ เริ่มมีตะโกชุดพวกนี้
อ๋อ
แต่นี่จะเป็นชุดแรกๆนะ
นี่ครับ แต่ที่จริงไม้เมืองไทยเรามันก็วนกันอยู่แค่นั้นนะครับอาจารย์กลับขึ้นไปเหนือลงใต้กลับมาอีสาน นี่ครับท้ายโอ้เราไม่ไม้พวกนี้เราจะไม่เห็นตามสนามประกวดนะครับ จะเป็นไม้เก่าโบราณที่เขาเก็บจริงๆสะสมจริงๆอีกต้นหนึ่งมาดูครับต้นนี้ ถ้าไปตั้งเดี่ยวๆก็เป็นพระเอกในบ้านได้เหมือนกัน
ดูดิ
<laughs> แต่ว่าอยู่นี่มันโอ้โหเยอะ
เหลือ
ต้นนี้ มัน รุ่นไหนครับเฮีย
รุ่นแรกๆก็อะ
ทำไม เก่าขนาดนี้
เราก็
โอ้โหไม้แต่ละต้น นี่ครับ เก่าจน เนี่ยกิ่งย่อยยังเก่ายังแตกเกล็ดนะ โอ้ตะโกม ยอด
ไหน
ไม่คิดว่าโคราชเราจะมีขนาดนี้นะ โอ้สุดๆอ๋อ เนี่ยอาจารย์ลักษณ์ก็อยู่สร้างที่นี่มานานยังครับอยู่ทำไม้ที่
โอ้เกือบ20 ปีแล้ว
โอ้โห
เนาะ
ลูกเรียนจบเลยมั้ง
เกือบ20แล้ว
20เกือบ20แล้ว
ตั้งแต่ทำหลังข้างหลังที่เติมตั้งหลังนั่นก็ตั้งกี่ปีแล้ว
อ๋อ
17 ปีแล้ว
อ๋อ
โอ้20 ปีเนาะ
20 ปี
ร่วมร่วม <laughs> 20อ่ะ
นี่ครับมาดูโซนข้างในนะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม้แต่ละต้นนี้คุณภาพทั้งนั้นเลย
ได้ไหม
ก็จะมีบ้างบางต้นที่เราผ่านตาบ้างนะครับ
อืม
อย่างต้นนี้เหรอครับเฮีย
ใช่
ต้นนี้ก็เคยเอาไป โชว์สายตาให้คนได้ชมอยู่
ใช่
ผมได้ถ่ายรูปคู่อยู่ที่
เดอะมอลล์โคราช
โคราชเนาะต้นนี้
ครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะเนาะ
ดูครับ อันนี้เขาเรียกทรงอะไรครับยันลักษณ์
ตรง
อันนี้ก็เป็น
กลุ่ม สวนป่าเหรอ
สวนป่า
คือต้นเดียวนี่แหละครับกลุ่มกอ
กลุ่มกอก็ได้
เก่ามากนะครับไม้เก่าจริงๆ เพราะว่าถ้าทรงนี้ถ้าไป หาขุดก็หายากมาก
แบบนี้ไม่
น่าจะไม่มีแล้ว <laughs> โอ้โหสุดๆนี่ครับอย่างนี้ก็โอ้โห
เนี่ย
ไม้เก่าจริงๆก็เฮียก็อยู่กับบอนไซมา50-60 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าพูดกันจริงๆตั้งแต่แรกๆนี่มันก็ นู่นละ40 กว่าปีละ
40 กว่าปี
ครับ
โอ้
นี่ครับ
เก่าเก่า นี่ครับมาดูโซนนี้ ไม้นี้มันคือขุดมาได้ยังไงแล้วก็สร้างไปทรงนั้นเลยใช่ไหมครับเฮีย
ใช่
นี่ครับ
เราพลิกแพลงไปด้วยเรื่อยอ่ะคน
แต่ส่วนมากก็จะจบเป็นไม้จบเนาะ
ใช่
ไม้จบ
นี่คือจบแล้ว
นี่ครับ
จบแล้วเนาะรักเนาะก็จะมีแต่รายละเอียดที่มันก็แตกมาก็ใส่มันไปเรื่อย
สวยงาม นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหไม้เก่าเก่า เก่าจริงๆแต่ละต้น
เก่า